ที่พักก่อ
ที่พักลับเหรอ เป็นที่กบดานของใครหรือเปล่าอ๋อม
แป๊บนึงนะไฟฟ้าไม่มีนะที่เนี่ย
ใช่
เขามาอยู่อะไรอ่ะเป็นพวกไอ้นี่เหรอพวกชาวไร่ชาวสวนเหรอ
กลัวจะเป็นพวกที่กบดานของพวกโจรที่มาทำร้ายออกมา เลี้ยงสัตว์หมูป่าหรือเปล่า
เขาเลี้ยงสัตว์เหรอ แต่คนไปไหนงงตรงนี้แหละ
กลัว เออเนี่ย บ้านก็ไม่มีคนนะ ดูดิในบ้านไม่มีคน
เราเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าไหม มันต้องมีทางเข้าไปแหละแต่ว่า เดี๋ยวเราไปอ้อมตรงทาง เข้านะ นี่เหรอ เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้เราเดินมาเราไม่เจอ
ไม่เจอเลยแปลกมาก เนอะ
จะขึ้นไปดีไหม
นิดหนึ่งไหม
สวัสดีค่ะกลับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกๆท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะพี่ๆวันนี้นะคะอ๋อมมากับพี่เล็กนะคะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยครับผม
ค่ะวันนี้ก็มาจุดเดิมซึ่งเป็นจุดที่อ๋อมเคย มารอแม่นางจำปาที่นี่นะคะซึ่งเป็นที่เล่นน้ำเป็นริมธารนะ
ใช่
ที่มีแอ่งน้ำเลยนะพี่ๆนี่อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆแล้วเดี๋ยวเดินไปอีกนิดก็จะเจอแอ่งน้ำละ
คือวันเนี้ยที่มาวันเนี้ยน้องอ๋อมให้ ผมนะพา มาจุดนี้เพราะว่าวันที่แล้วน้องอ๋อมเจอชายปริศนาคนหนึ่งเข้ามาพุ่งทำร้ายทุกคนซึ่งไม่รู้ว่าชายปริศนาคนนั้นเป็นใครมาจากไหนและทำไมทำแบบนั้นกับน้องอ๋อม วันนี้พวกเราก็เลยเข้ามาสองคนเพื่อความปลอดภัยทุกคนนะ แล้วก็ เดินไปเดินมาเนี่ยเรามาเห็นเส้นทางเส้นหนึ่งซึ่งคิดว่ามันแปลกมากดูทางขึ้น เป็นเส้นทางทางขึ้นที่เป็นลูกรังทุกคนนะแล้วก็ค่อนข้างจะรกนิดนึงนะ ไม่รู้ว่า เป็นเส้นทางเข้าไปที่ไหนนะ เพราะว่าเราเดินข้ามน้ำมาดูดิขาเนี่ยเปียกหมดเลยพี่นะ
เปียกเพราะว่าเดินข้ามน้ำมากันเนาะ
เดินข้ามน้ำแล้วมาเจอตรงนี้เลยทุกคนนะเป็นเส้นทางนี้มันแปลกเราไม่เคยเข้ามาแล้ววันนี้ผมสองคนเนี่ย เข้ามาเนี่ยเพื่อ ปลอดภัยกว่าถ้าเข้ามาคนเดียวอันตรายมากพี่มาสองคนจะได้ช่วยกันได้พี่นะ
ใช่ออมก็
เราจะเดินไปดูว่าด้านบนนั่นคืออะไรกันแน่
เข้าไปขอความช่วยเหลือจากพี่แฝดนั่นเองนะคะเพราะว่า จากเหตุการณ์ที่แล้วนะคะมันทำให้ไม่กล้ามาคนเดียวแล้วอีกอย่างก็คือจุดแห่งนี้มันเป็นจุดที่เราชอบมาเล่นน้ำกันบ่อยๆเนาะ
ใช่แต่ข้างในมันคือมันลับตามาก
พาดวงฤดีมาพาน้องจำปามาอย่างเงี้ย
ใช่ถ้าไม่ข้ามน้ำมานี่ไม่เห็นนะเส้นทางเนี่ยมันปิดดีมากเลย
ใช่ แล้วบังเอิญมากที่พอมาเรามาถึงที่นี่พร้อมกันนะอ๋อมก็บอกจุดเกิดเหตุให้กับพี่แฝดเล็กได้ทราบเรียบร้อยแล้วว่าเจอเขาจุดไหนแล้วเราไปกันมาแล้วนะคะพี่ๆแต่ว่าไม่เจอเนาะอาจจะมันไม่รู้ว่ามันซุ่มดูเราอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้แต่ทีเนี้ย
ใช่
เราก็บังเอิญมาเจอถนนเส้นนี้ ซึ่ง เป็นทาง เป็นทาง ข้างๆริมธารเหมือนกันพี่ๆแต่ไม่รู้
ต้องข้ามน้ำมาถึงจะเจอ
ใช่มันต้องข้ามน้ำมาเนี่ยแล้วเราก็ข้ามมาแล้ว
ตอนนี้ ปัญหาของเราคือฝนจะตกละฟ้ามืดเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันไปเรื่อยนะแล้วก็พูดไปด้วยก็ไม่รู้ว่าด้านในนี่คืออะไรนะไปลุ้นไปพร้อมกันพี่นะโชคดีที่น้องอ๋อมไปเรียกผมไม่งั้นนี่อันตรายมากถ้ามาคนเดียวทุกคนนะ
คนอาจจะได้ยินเสียงรถหรือเสียงคนนะเพราะว่าที่นี่ก็มีคนมาเล่นน้ำอยู่นะเนี่ยช่วงกลางวันอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรเพราะว่าเมื่อวานนี้เรามาช่วงเย็นแล้ว
เย็นๆออกมาช่วงเย็นเมื่อวานพี่ดูคลิปอยู่
ออกมาช่วงเย็นแล้วเนาะ ก็ อย่างที่เห็นในคลิปเลยพี่ โอเคเดี๋ยวจะเสียเวลาก่อนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยดีกว่าว่าข้างบนเนี้ย
ขอกำลังใจด้วยครับผม
มีใครอยู่มีใครอาศัยอยู่หรือว่าเป็นทางไปไหนกันแน่เนาะ เราจะไปพิสูจน์ความจริงเป็นกันแล้วก็ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวมีอาวุธมาละใส่ย่ามมาแล้ว
วันนี้มีของมาด้วยนะพี่ๆโอเค เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย ก็เดี๋ยวให้พี่แฝดเล็กนำทางนี่นะเราข้ามน้ำมากันนะ
เดี๋ยว
ขาเปียกเลยนะ
นี่ เราจะให้น้องอ๋อมพกมีดนี้ไว้
ขอบคุณค่ะ
ป้องกันตัว ที่จะพกเล่มนี้ไว้ เย้
จริงๆแล้วอ๋อมก็มีนะแต่ว่า อ๋อมจะเอาไว้ในกระเป๋าพี่แล้ววันนั้นอะไม่ได้เมื่อวานไม่ได้เอาอาวุธมาเลย
วันนี้ยินเสียงน้ำมันดังมากๆนะ
เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ เหมือนที่นี่จะเลี้ยงสัตว์นะ
ก็จะมีพวกสัตว์เอาไว้เลี้ยงกินเองหรือเปล่า
เสียงน้ำค่อนข้างดังเนาะ
ใช่
ฝนก็ใกล้จะตกแล้วอะพี่ๆ เฮ้ย เสียงหมาเหรอ เสียงหมาเห่าเหรอ
เสียงมาของด้านบนนี้แสดงว่าต้องมีบ้านคนหรือเปล่าหอม ฮะ ว่าไหม
นั่นสิ แปลกนะ ดูทางดีทุกคน คือลับมากอะเป็นทางลับอะ ทางลูกรัง
หอมทางไม่เหรอวะ
ทางนี้เหรอ
ดูก่อนดูก่อน
แต่แป๊บนึงนะที่นี่มันไม่มีหมู่บ้านคนเลยนะ
ไม่มีไม่มี
เพราะว่า ตรงออกไปทางสุดซอยก็จะเป็นร้านค้าเนาะที่เราเข้ามา จะเป็นร้านค้าที่ น้องจำปานัดอ๋อม ข้างหน้าข้างนอกเนี่ยจะเป็นหลังสุดท้ายแล้ว แล้วพอเข้ามาข้างในจะไม่มีบ้านใครแล้ว อะไรอ่ะ
เสียงใครอะ
เสียงใคร
เสียงใครตะโกน
เฮ้ย
นะ มีคนเล่นน้ำเหรอ
นั่นดิ
ข้างบนนี่มีคนเล่นน้ำอีกเหรอ
ดังมาก
เหมือนกับกำลังหัวเราะแบบสะใจแล้วก็เฉลิมฉลองสักอย่างอะ วงเล่าหรือเปล่า
ไม่รู้
ไปมันรู้เสียงมาจากไหนทุกคนนะ ระวังอยู่ข้างหลังนะถ้ามีคนสะกดรอยตามมานะ
เสียงคนชัดมากเลยพี่ พอดีบังเอิญพี่แฝดเล็กว่างเนาะ เฮ้ย พี่เล็กเสียงหมานี่
มา
อันนี้เข้าไปได้เหรอเขากั้นไว้
ก็ลองมุดมา
เข้าไปได้เหรอ
ไม่ลองไม่รู้
โอ้สวยนะ ทุกคนดูภูเขา เหมือนฝนจะตกละ
มันกบดันที่บอกว่า
เสียงหมามาจากไหนอะ มันดู
แล้วมันแต่งตัวยังไงวะในคลิปมันเหมือนกับ โพกหน้า
โอ้โห โพกหน้า
แล้วก็อะไรวะมือสโลงเหรอ
สโลง เหมือนใส่สโลงสีฟ้า
ดีนะมันไม่ทำอะไรอะถ้ามันทำอะไรขึ้นมานี่แย่นะ มันเข้ามากระชากตรงนั้นนี่เหรอ
กระชากตรงคอเลยแหละ
มาดึงคอนะ ไปตามมา ฟ้าก็ร้องดังมากเลย
ฝนฟ้าร้องอะ ฝนตกปล่อยๆแล้วตอนนี้ เราจะเข้าไปไม่ลึกหรอกพี่ๆถ้าไม่มีอะไรก็กลับ
เสียงคนดังมากๆนะ ไม่รู้มาจากไหนเสียง คือมันดูเหมือนมีการล้อมอะไรไว้สักอย่าง การสับออกเหรอ
เหมือนที่เราเจอ ขี้วัวเมื่อกี้ไหม
ใครมาทำไว้อะลึกขนาดนี้ ใช่ไหมไป เดินไปดูเรื่อยแป๊บนึง มาแล้วมาให้สุด อันตรายต่อคนอื่นนะอย่างนั้น
แต่แปลกนะเวลาพวกพี่ก็เคยมาถ่ายที่นี่ใช่ไหมมาอาบน้ำมาเล่นน้ำใช่ไหม
เออดิ
แต่ไม่เจอนะผู้ชายมามันไม่เจอนะ พอผู้หญิงมามาเจอนะรอบที่แล้วมากับดวงฤดีก็เจอนะ มันห้ามเข้าไปเปล่า
ตามพี่มา มา เขาหามาให้เจอเป็นตัวอันตรายนะเฮ้ย น้องหอม
อะไรวะ
เหรอ
เฮ้ย
คืออะไรอะ
ที่พักก่อ
ที่พักลับเหรอ เป็นที่กบดานของใครหรือเปล่าอ๋อม
แป๊บนึงนะไฟฟ้าไม่มีนะที่เนี่ย
ใช่
เขามาอยู่อะไรอ่ะเป็นพวกไอ้นี่เหรอพวกชาวไร่ชาวสวนเหรอ
กลัวจะเป็นพวกที่กบดานของพวกโจรที่มาทำร้ายออกมา
ตอนนี้หมาเห่าหนักมาก
แล้วก็พื้นที่กว้างมากๆนะ
นี่เหมือนเขาใช้โซลาร์เซลล์เลยพี่เล็ก
ใช่
ใช่ไหมใช่โซลาร์เซลล์ไหม
ใช่
คนดู ไม่รู้ว่าเป็นที่กบดานของใครหรือเปล่า
นี่เหรอมันบ้านเหรอ
เราจะเข้าไปดูไหม
หรือมันมีมากกว่านี้วะ
นะ กลัวจะเป็นการเสียมารยาท
ดูดิ ลองซูมกล้องนี่มีคนอยู่ข้างในไหม
ซูมสุดแล้วเนี่ยพี่
หรอ ลองกล้องพี่อยู่ดิว่าซูมเข้าไปเห็นใครไหม
เพราะว่ากล้องอ่อมซูมได้แค่นี้นะพี่อ่อมต้องกราบขออภัยด้วย แล้วเราพี่เล็กซูมดูแล้วนะ นี่ คนชัดมาก กล้องพี่เขาชัดมากเลยนะซูมก็จะเห็นหมดเลยมีคนไหม
ยังไม่เจอใครเคลื่อนไหว
มันไม่นั่งเล่นการพนันกันหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าเสียงมันดังมากทุกคนฝนตกนะตอนนี้
ไม่เจอใครนะ
เจอคนไหม
ไม่เจอ
แต่หมาเห่าเนาะจริงๆถ้าหมาเห่าคนก็ต้องออกมาดูแล้วเนาะ
ใช่ มันเห่าเราหรือเปล่าวะ ไม่เจอใครนะไม่เจอใครเคลื่อนไหวนะ
ไม่มีนะ
เออ
เฮ้ย เรียกเสียงใคร
ไหน
เสียงมันดังมาจากทางนู้นน่ะ
ฟ้าร้องว่ะ เสียงฟ้าร้องว่ะ ฮะ
กลัวมันรู้ว่าดีว่าเรามา
เราต้องจำสถานที่
แป๊บนึงนะแบบมีแป๊บด้วยเหรอ
เหมือนกับปลูกอะไรสักอย่าง
มีพื้นที่เกษตรกรกว้างกว้างขนาดนี้เลยเหรอมันใช้ที่ป่าไม้ปะเนี่ย
เรา จะมาดูไว้ก่อนอย่างน้อยก็เป็นหลักฐานแล้วก็ครั้งหน้าเข้ามา เราจะพากันมาหลายคน ถ้าเจอตัวกันจะได้รุมให้มันสำนึกไปเลย
แต่ออกมาจำลักษณะมันได้เลยแขนขานะ จำลักษณะมันได้แต่ว่าจำ มองหน้ามันไม่ได้หรอกมันคุมหน้าไว้นะ
มันฉลาดไงมันรู้ว่าถ้าเปิดเผยหน้าเมื่อไหร่มันก็จบเกมแล้วล่ะ อ๋อลองตรงนี้ก่อนเพราะว่าต้องมีอะไรแน่ๆข้างในนี้
มีอีกเหรอ เสียงนกร้อง
มีการขุดแบบเนี้ยขุดให้เป็นรูเพื่อเอากินอะไรสักอย่างอะล้วงมากินอะเป็นอาหารอะ ว่าไหม
เหมือนรูแย้เลย
เหมือนใช้สัตว์ขุดอะเห็นไหม เนอะ ไปเดี๋ยวนี้ต่อ ขึงลวดไว้ตลอดแนวนะเหมือนป้องกันอะไรสักอย่างอะ ดูดีนะ ตอนเนี้ยเรากำลังดูให้รอบคอบว่ามันเป็นเส้นทางไปไหน เป็นเส้นทางไปทำเรื่องไม่ดีหรือเปล่าแล้วก็เอาไว้หลบหลีกหรือเปล่า ถูกไหม
อันนี้ทุกคนเหมือนเรามาลุกล้ำเขตของเขาอยู่นะ แต่ต้องกราบขออภัยพี่ๆก่อนเลยเพราะว่า ทุกคนอย่างที่เห็นเลยนะ คนไม่ดีนะอยู่ ที่นี่นะ อยู่บริเวณนี้นะทำให้คนอื่นเกิดความเดือดร้อนแน่นอนนะ เราต้องพิสูจน์ความจริงว่า ชายผู้นั้นเป็นใครนะ ทางไปไหนอะ
ว่ามีไฟฟ้าหรือเปล่าไม่มีไฟฟ้าเราจะได้โดนช็อตจบเลยไม่มีไฟฟ้านะ
อย่าจับดีกว่าอย่าเสี่ยง
เฮ้ยนะดูดิ มันไปได้เรื่อยๆอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้ว่าไปไหนอ่ะ
ถ้าไปนี่ไกลมากเลยนะเนี่ย
ไปโผล่ไหนก็ไม่รู้เป็นทางหลีกเลี่ยงไปไหนก็ไม่รู้นะ ว่าไหม พี่ว่านะพี่จะเดินไปดูเรื่อยๆก่อนถ้าไม่มีจริงๆค่อยกลับ
เออ โอเค
ไป
คนมาไกลมากเลยนะลับตาเลยนะ จนไม่ได้ยินเสียงน้ำลำธารแล้วอะ พี่ดูนี่ดิ
ชิ้นส่วนผ้าของใครวะ เป็นกางเกงนะพี่ซี เป็นกางเกงที่โดนวางไว้ที่นี่ ใครมาถอดไว้หรือโดนฆาตกรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฟ้าร้องดังมากเลย
มีเสียงอะไรไหม ไปที่เรา ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้
ไปไหนวะ
ไปไม่สุดทางเลยว่ะ เอาไงดี
ฝนมาแล้วด้วย
ทุกคนถ้าไปต่อกลับไกลแน่เลย
ตอนนี้
กลับไกลเลยตอนนี้
เราต้องหาเวลามาอีกตอนที่ฝนหยุดตอนนี้ฝนตกอ่ะเราไม่มีที่ร่มแล้ว เราต้องย้อนกลับก่อนแต่เส้นทางเนี้ยมันไปได้อีกไกลดูดิ ดูดิ
นะเช็ดกล้องก่อนพี่
ทุกคนดูดิ มันไปได้เรื่อยๆเลยแต่เราคือตอนนี้ฝนตกเวลาเราก็น้อยด้วย เนี่ยมันไปได้เรื่อยทุกคนมันแปลกมาก แล้ว วันนี้คือเสียดายนะฝนตกก่อนพี่แล้วฝนไม่ตกนะ น้องออมนะ
เอาเป็นว่าเราต้องมาแต่เช้าไหม เพื่อระยะทางมันไกล
ใช่
ไปได้อีกเหรอ
เออดีมันไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โห
มันลับจริงๆอะ ไป
แต่ว่ามันมีทางกั้นเนาะ
เฮ้ยแปลกว่ะ ใครมาทำไว้ที่นี่ ใครเป็นผู้บงการ
ใครเป็นเจ้าของดีกว่า
แล้ว ทำไมมันลับหูลับตาขนาดนี้
แล้วดูมันรอยเนี่ยมันไม่มีรถเข้านะแต่ว่ามันมีทางนะ
ใช่ ทางเก่าดิ
ดูถนนก็ไม่มีรอยรถนะ
ใช่
เป็นดงกระถิน
โอเคทุกคน วันนี้ผมกับน้องอ๋อมก็ได้เบาะแสแบบคร่าวๆแล้ว อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าในนี้ มี
มีบ้านคน
บ้านคนที่โดดเดี่ยวหลังเดียว แล้วก็มีเหมือนกับ การ เลี้ยงสัตว์อยู่ที่นี่นะพี่นะเพราะว่าใช้ลวด ขึงไว้รอบๆเลย ที่แปลกคือใครมาอยู่ที่นี่ ใช่คนที่ ทำร้ายน้องอ๋อมหรือเปล่าวันนั้นพี่นะ
ต้องบอกว่ามอไซค์ข้ามมาไม่ได้เนาะ
ไม่ได้นะ
ต้องเดินเพราะว่าน้ำตอนที่เราเดินข้ามมาเนี่ยน้ำซัดแรงมาก
มันเชี่ยว หรือเราจะแอบไปซุ่มดูบ้านกันก่อน ดีไหม ไปซุ่มดูบ้านกันก่อนนะว่าเป็นบ้านใคร แล้วทำไมมันอยู่อย่างนี้แล้วคนไปไหนเจ้าของบ้านไปไหน ถ้าเราเจอเจ้าของบ้านถ้าเขาเป็นคนดีเราจะเข้าพูดคุยเขาเราไปพักร่มด้วย แต่ถ้าดูทรงแล้วเขาเป็นคนแบบไม่น่าไว้ใจเราก็จะแอบดูแล้วก็ไม่เข้าไปนะอันตรายทุกคนไม่เสี่ยงดีกว่านะ
รอบหน้าถ้าเราจะเดินเข้าไปเราต้องไปกันเยอะ
ใช่เฮ้ย ดูดิ อ๋อ มันมีเหมือนโรง
ๆมีอีกหลังเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นเหมือนโรงเพาะอะไรสักอย่างอะ พืชเหรอ
มีหลังคานะ
พี่ซูมให้พี่ FC ดูกล้องออมตรงนี้น้อย พี่ FC ครับซูมดูว่ามันคือโรงอะไรบางอย่างนะพี่นะเป็นโรงเหมือนกับ เพาะ พืชหรือเปล่าดูดิ
เออนี่
เฮ้ยเป็นกรงเหรอ
มันนี่ชัดมากเลยนะในกล้องพี่เขานะ
มันเป็นลูกกรงเหรอออม
เหมือนลูกกรงเนาะ
มันลูกกรงแล้วก็เป็นโรงเลี้ยงอะไรสักอย่างอ่ะเฮ้ยเลี้ยงสัตว์หมูป่าหรือเปล่า
เขาเลี้ยงสัตว์เหรอ แต่คนไปไหนงงตรงนี้แหละ
วัว เออเนี่ย บ้านก็ไม่มีคนนะ ดูดิ
เราเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าไหม
บ้านไม่มีคน
มันต้องมีทางเข้าไปแหละแต่ว่า เดี๋ยวเราไปอ้อมตรงทาง อีกเส้นหนึ่งนะ
ตรงนี้ ใคร เป็นเจ้าของบ้าน แล้วทำไมมาอยู่โดดเดี่ยวในป่าลึกแห่งนี้ใช่ปะ
มันลึกมากเลยนะประเด็นอะ คือแค่เรามาเล่นน้ำเราก็ยังไม่อยากมาแล้วเนาะมันไกลเนาะ
ใช่
ติดที่ว่าริมน้ำตรงนี้มันสวยพี่คนในหมู่บ้านแห่งเนี้ยเขาก็เลยจะมาเล่นกันที่นี่ ถ้าคือแบบ เฮ้ย ได้ยินเสียงเหมือนคนเล่นแบบพวกการพนันเคยได้ยินคนแบบเล่นตีไก่เชียร์มวยไหม ฮะ เฮ้ยอย่าข้ามไปฝั่งนั้นไม่ได้พี่ อันตรายฟ้าร้องอยู่
เสียงใครวะ
ไปอย่าไปเดินตรงที่โล่งแจ้งพี่ฟ้าร้องอยู่ เดินใต้ต้นไม้
ผมลืมคิดไปนะ ขอบใจมากนะน้อง
นี่
เป็นมูลสัตว์นะก็คือขี้วัว โอ้คือแบบ มันเป็นวันแบบ มันคือไม่ดีอะวันนั้นเราเข้ามาใช่ป่ะ
เรามองไปฝั่งนั้น
ฝนตกฟ้าร้องดูดิ คือมันเป็นวันที่ไม่ดีนะ
เอาไว้วันที่เรามาตอนเช้าดีกว่าเนาะ
ใช่
อันนี้มันจะเย็นแล้วพี่ 4-5 โมงแล้วตอนนี้ แล้วฝนก็ดันมาตกวันนี้นะ
อืมอ๋อมีข่าวจั๊วเลยฝนมาแล้ว
ฝนตกแล้วนะที่ฝั่งนี้ อันนี้ตกไม่แรงหรอกตรงนี้ก็ฟ้าเปิดละ
เดี๋ยวเราจะไปซุ่มดูบ้านกันว่า ใครอยู่ในบ้านไหมนะ จะ
เสียงคนอะ
ซุ่มดู อย่าเพิ่งเข้าไปนะซุ่มดูเฉย
หรือว่ากลุ่มเขาเล่นน้ำกันพี่ กลุ่มพวก คนที่นี่เล่นน้ำกันหรือเปล่า
นะ
อุ้ย เสียงคนเดินตามเลยอะ
ใช่
เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ มันเป็น ทางเข้าบ้านเหรอ
ใช่
ทุกคนมันมีทางเข้านะ นี่เหรอ
อืม
เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้เราเดินมาเราไม่เจอ
ไม่เจอเลยแปลกมาก เนอะ
จะขึ้นไปดีไหม
นิดหนึ่งนะดูนี่หน่อย
หมาเห่า เราต้องหลบก่อนหลบก่อน
ไม่มาไม่มาหลบไป
หลบก่อนดีกว่า
ไม่มาไม่มา โอเค
เหมือนหมามันเห็นเราแล้ว
ผมโผล่มาเผื่อมีคนมองอยู่
เผื่อเขารู้นะว่าเราแอบมาอย่างนี้เนาะ
อ้อมรอเองได้ไหม
เราอาจจะไม่ พี่จะเข้าไปเหรอ
พี่เดินเข้าไปเรื่อยนะ
อันตรายพี่ไปไหมไปคนเดียว
รออยู่นี่ก่อนมีอะไรเกิดขึ้นจะได้เหลือคนหนึ่งแล้ว
จะดีเหรอ
เออช่วย
ไว้วันหลังดีกว่ามั้ง
นะ
ไว้วันหลังมารอพี่มากับพวกพี่ใหญ่ดีกว่า
อยู่นี่ก่อนนะ อยู่นี่ก่อนนะ
กลัวเขาไม่ใช่คนดีอะดิ
อืม
ไม่ต้องเข้าไปหรอกพี่อันตราย
มีคนแอบมองเว้ย
คนเนาะ
มีคนแอบมองแอบมองแอบมอง มีคนแอบมองอยู่
กลับก่อนกลับก่อน เราต้อง ไปเตรียม
เมื่อกี้ มีคนออกมาเดินดูหมาแล้วเห็นพี่พอดีมันก็เลยรีบปิดอะไรไม่รู้ผ้าอะไรไม่รู้เมื่อกี้ ไวมาก
ตรงบ้านเนาะ
เป็นผู้ชายใช่ไม่รู้คนเดียวกันที่ทำน้องอ่อมหรือเปล่า แต่อันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามีกี่คนอันตรายมากถ้าผมเข้าไปแล้วพลาดน้องอ๋อมจะซวยเอาอีกคนหนึ่ง
ใช่
ต้องเอาพวกมาเยอะวันนี้ผมก็อ๋อมได้เบาะแสมากดีมากๆเลยนะมาเจอที่กบดานของมันผมว่านะ
อืม ไม่งั้นมันออกมาแล้วเนาะจริงๆถ้าหมาเห่าคนต้องออกมาแล้วเนาะ
เราจะมาอีก เราจะมาอีก เราจะมาอีกต้องมาอีกแน่ๆมาดูว่ามันอยู่กันยังไงทุกคนนะ
ทุกคนงั้นเดี๋ยวออมขอปิดคลิปก่อน ไม่ต้องเข้าไปแล้วเนาะ เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนไว้
ไม่รู้เบาะแสชัดเจนแล้วว่ามีคนอยู่ที่นี่
มาคลิปหน้านะพี่ๆฝากรอติดตามด้วยนะว่าที่นี่มันจะเป็นบ้านของโจร
เฮ้ย หลบหลบไปเร็ว
อะไรไป
ไปเก็บไปเก็บไปผมตามมา